สนั่นนี่คิวเลย
ปวดหูอีก
เดี๋ยวอะไรให้ดู
ไปฮิวเลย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 
โอ้กูมีเพชรอีกแล้วเดี๋ยววันนี้
เฮ้ยหยออยู่ทำไมไม่ขับฮัน
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
โอ้โห
กูไอ้เหี้ย
ขัดห้องน้ำมา
ขัดห้องน้ำอยู่
ไปคุยงานมาเมื่อกี้
ก็เดี๋ยวผมลง3 ทุ่มให้
เฮ้ย
ผมรักคุณ
ไอเวลหนึ่งไอสัตว์
โอ้ยไอ้โง่
เอา
อุ้ยไอ้ไบค์ของจริงว่ะเหี้ยไอ้ไบค์ตบพันเป็นลูกหมาเลยอ่ะ
มันวิ่งเข้าบ้านก่อนแล้วนะ
เฮ้ยมาเว้ยหมัดมาแล้วเว้ย
มาแล้วแล้ว
โอ้พี่ช่วยผมหน่อย
คูณหัวคูณหัวไอ้สัตว์เอาไป80,000
เดี๋ยวยินต่อ
โอ้ย
เนี่ยคู่แข่งมาแล้วฮากายอ่ะ
สวยแตกละ
เอกโอ้แก้ไม่ทัน
ก็ถึกเลย
อะไรอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์ไปฝากด้วยสวย
เลือดมึงคูณ2ได้ damage มันเมื่อกี้พอดี
เออ
ผมยิง BK
เรื่องกูแสนกว่าเมื่อกี้
ที่มันตีมาล้านหนึ่งเหรอ
โอ้จากไหน
อืม
โอ้โหเรื่องผมไม่ปั๊มผม
กูเองไอเนี่ยกูเอง
เฮียผู้เล่นดีเด่นมาไม่ตีหมอก่อนด้วย
ฉกหมอ
เออถูกต้อง
ทำอะไรเอกกูวะ
โอ้โห
เดินล็อกขานะเดินไม่ได้
เกมพิษ
แม่นดีว่ะ
ห้ามตีเดี๋ยวห้ามตี
อุ้ย
ไอ้ซ่าวะไอ้สัตว์ไหน
พี่เนี่ย BK หลังอะโชยุอะ
ทั้งแม่งเลยมันนิ่มไหมพวกนั้นอะไม่ตีอ่ะ
เออเจนโดนปานพูไปแล้ว เฮ้ยเนี่ย
เนี่ยอะไรไม่ต้องมานงมาเนีย
โอ้โหเสียบัตรไทยเนี่ย
มานงมาเนียเอ้าทำไมไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
ได้ดิ
ได้อะไรอ๋อได้ละเฮ้ยมาเหอะไอ้ตัดหมัดอะหมัดอะมาเหอะมาโอ้ยเฮียนี่กดยาเนี่ย
พี่ล่วงว่ะพี่เนี่ย
เออมึงยิงเอ็ดเย็นดิไอ้ไบ
นั่นดิไหนอะ
ต้องไปทำให้เวล10อะแป๊บนึงนะ
ผมปะทะ2พินอยู่ไอ้ควายโดนกูเก็บหมดอะเด็
เฮ้ยเหี้ยโคตรตึง
หยุดดิ
สวยอีก
โอ้ยพีคโดนสวนนะผมเสริม damage ให้
แผ่นเติ้ลไม่ติดอีกอะ
ที่ไหนกันนะ
เดี๋ยวนี้ไม่แม่นเลยไม่แม่นเลย
นู่นเนี่ยบุฟเฟ่ไอ้เหี้ยนั่นเอาไปเคมแล้ว
เนี่ยช่วยแล้ว
เสียไม่งั้นทำ
เอาช้อนมาเนี่ย
ทำใหม่ทำอย่างนี้ ใส่พินใส่พินแค่บวก9แต่ต้องกดหยกแดง
ไม่กด
โอเคไม่งั้นก็ต้องบวก9อยู่ดีอ่ะ
รอแกเอก
ไม่กดยาเยอะใช่ไหม
ซ่าเหรอ
ลายเขียวมนทินเหรอเสีย
ใช่ใช่ทลายภพ
ต้องทลายภพมนทิน
มาแล้วเนี่ยพิษ
เพราะไก่ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
ไป
มาดิ
อ้าว
หมัดอ่ะเอ้าแม่แล้ววิ่งผ่านกูเฉย
มันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป
เราแค่พิษอย่างเดียว
เนี่ยนำเนี่ยนำเฮ้ยแดงหมดว่ะ
ไม่เป็นไรคุณไปไหนก็ไป
ทะลึ่งเบบี
อ๋อมันติดคือไม่ยิงนะ
ใช่ใช่
โดนทันอีกอะ
อะไร
อุ้ย
เหี้ยปานดุเมีย
ปานดูเมียเดี๋ยวดูลูกอ่ะเมื่อกี้ลูกมานะเว้ยพี่เนียไม่อยู่อ่ะ
ได้หรอ
เออ
เออน่าเสียดายไม่ได้คุยกับกู
อุ้ย
ผมรักผมรักกูก็รักโอ้ยผมลำคุณน่ะผมลำคุณน่ะ <laughs> ผมลำคุณ
เก้าละ
ของเกมโชยุพิษดิมัดพิษเฮียของเกม
รอแป๊บรอแป๊บกำลังแดงแดงแล้ว
อย่ายิงกันต้องวิ่งหนีเลย
เอาลงเกม
วิ่งเห็นพินวิ่งหนี
ผมไม่แดงนะ
สู้เอาฮัน
หมออยู่ไหนเอกไปอยู่
แตกไปแล้ว
ไม่ทันแล้วผมวิ่งออกมาหา
เนี่ยขอพิษหน่อย
สวยเอก
เฮ้ยเรือทำไมเหลือแค่26,000วะ
เจ็บตกใจกูนึกว่าเสีย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยผมได้เว้ยเนี้ยหลังเนี้ยหลังเนี้ยคอยกูหลังหลังเนี้ยกูเฮียอะไรเฮ้ย
ร้องร้องร้อง
เออเอาหมดเลยอ่ะโอ้อะไร
อ้าเอ้ยนินบานนี่มันตึงจริงๆมาดิมาดิมาใหม่มา แม่โดนหันอีกอะ
พี่เนี่ยไหวเปล่า
แตกคู่นะเอาแตกคู่
สบายสบาย
ไปยืนหน่อยนะ
มันเอาพี่ไม่อยู่เหรอ
เอาไม่อยู่
ป่วยสะท้อน
ไป
อะไรนะเสีย
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูหมัดกูดวนอยู่กูปล่อยแม่งดวนไป
อ่ะสะท้อน
ไม่แหวะพิษด้วยนะไอ้เหี้ย รักคุณผมรัก
โอ้โหเชี่ยแม่งทิ้งให้ผมโดนชนอยู่กับไอ้เย็น
พวกคุณอยู่ไหน
ได้ดับเบิลเคน
ไหนโชยุก่อนไม่มีอ่ะโชยุไม่มีอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรดับเบิลเคนวิ่งเลยกูบอกเลย
เหี้ยหยอมมึงเห็นโชยุปะวะที่ผ่านมา
พระเอกก่อน
ไม่มีนะ
มันดวลหมัดอยู่นี่
เหี้ยกูให้ดวลหมัดแต่แพ้เขาแล้วก็บอกอายุตี
ตายตาย
ตายแล้วปวดหัวว่ะ
มันมาพิษเมื่อกี้เนี้ย
เนี่ยสหายหมด ไม่ต้องสอนเล่นได้ปะเขาดูอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยอายุมันอยู่นี่อีคิวมันไม่ได้อยู่ในนู้น
เรียบร้อย
แล้วเอาพี่เนีย
ผมเล่นคนแล้ว
หมด
เชี่ยพี่เนียนไม่ไหวกับอยู่อ่ะ
อ้าวแตกไอ้เนียนแตก
ยิงอยู่
กูไปไม่ไหวตอนไหน
เนี่ยและเซ็ต
กูยังไม่เห็นแพ้เลย
ใครบังไฟวะผมไม่เห็นอะไรเลย
160อ่ะไม่ได้ใส่
อยู่ในคลัง
ยิงไม่ได้
โอ้ยของดีๆมีให้ใช้ไม่ใช้
ไอ้เหี้ยก็ไปลานแล้วมันแพ้อยู่อ่ะ
การพิเศษ
ใช่หรอพี่แพ้อยู่ที่ลาน
ในวอลมึงลองดูพิษไออยู่สองทีก็ตายแล้ว
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อย
ไม่ต้องยุ่ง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 ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วผมช่วยคุณตลอดอ่ะอุ้ยแตก
ทีหลังช่วยตัวเองก่อนนะถ้าจะมาโดนตบอ่ะ
เมื่อกี้ถ้ามึงหมุนทวนอ่ะเมื่อกี้ไป120,000ละใช้มี160อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นเตียน6หรือว่าเตียน9วะ
แล้วก็
พี่ผมส่ง damage ให้ไหม
โดนอะไรวะ
อยากถอนเว้ยมานี่มานี่
โอ้โห30,000ไอ้สัส
ที่ของอ้าวไป
มันยืนทับมึงด้วยเมื่อกี้
เออเห็นแล้วเสียดายมันไม่นั่งปานถ้านั่งปานนี่กูทำด่าแล้ว
อีกโอ้ยอย่าล็อกหมัดอย่าล็อกปั้นดิล็อกไอ้แบงค์
ไม่ใช่ล็อกแล้วนี่ไง
โอ้โห
ตกลงไอ้เมียมเอาคืนมันอะหรือว่าหายเงียบไปแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ30,000นี่เอาไปอีกรอบมึงเอาอีกเหรอ
บอกว่า
มึงเอาอีกเหรอมึงเอาอีกเหรอ
ถอนถอนดีวะ
เอาเหรอเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยวถ้าไม่หายทำเวลา12,000
อย่าส่งอย่าส่งเยอะ
อะไรอ่ะ
กูชุดพินบวก12อ่ะ
มึงเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ผมโอนคืนให้ก็ได้ถ้าเสียจะเอาเสียทัก
เอาเปล่า
เสียต้องเป็นคนคุยกับมัน
เอาเปล่าเอา
ต้องอย่างนี้ดิ
ยอดเกม
บวก6บวก6 5
พี่ผมโดนลุมพี่ยิงผมโดนลุม
เออมันวิ่งเข้าบ้านอยู่
ทำไมมีคนมาตั้งไอ้นี่เหรอ
กูกับหลงเกมไม่มีใครเอาลงเลยว่ะไปดีกว่าหลงเกมปะ
หมอก็ไม่รู้
อ๋อมันอยู่ข้างหน้าเว้ยหลงเกมเดี๋ยวเอาฮันก่อนเดี๋ยวเอาฮันก่อนเลือกฮันก่อน
มันหนีเอา
โอ้โดนเอกไอ้เหี้ยโดนเอกโดนเอกตูด
เดี๋ยวมันว่า
แล้วก็
มาไอ้สัตว์มาอุ้ยไอ้เหี้ยผมตายได้ไง
ผมมาช่วยบูได้หมอเซต5ผมก็บูได้แล้วผมแค่ซื้อเซตมาเพิ่มไหนอะอ๋อคุณให้ผมสองเหรอ
หมด
เฮ้ยแบบบวก2อะแค่ผมเกลียดตรงบวก8กัน20ของเสียเนี่ยแหละสัตว์ขยันย้ายด้วยนะ
ไม่มีแดงนะเมื่อกี้หลวงเกม
เห็นย้ายติดขยันย้ายด้วยนะ
ย้ายง่ายด้วยดิ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ย้ายง่ายเอาไปย้ายให้ผมดิ
ไม่อยู่ตายด้วย
ร้อยตายผิดที่ผิดเลยจ้ะเดี๋ยวนี้มันโดนพิษมันแก้ไม่ค่อยทันไปมันเหมือนมันปรับเวลาดีเลย์แก้วะรู้สึกมันนานขึ้นนะ
ใช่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 
แต่แก้ยากนะจน
ที่อะไรนะที่65โดนไป
นี่ของผมสั่งมา
<laughs>
โอ้ยสะท้อน
เอามาย้ายเซต
ไป ทำไม
ไหนๆจะหลบ ก็ปล่อยแม่งหลบไปเลยเต็มที่ไอ้สัตว์
โอ้ยต่อยมาสองมันเพื่อเจ็บ
โอ้ยแม่
อะไรนะ
ชุด แม่งมีแต่อาวุธพิน พินถ้าเป็นตัวอื่นผมจะซื้อด้วย
มานี่ไอ้สัตว์
ตัวพินไงไม่ถึงมันไม่ต้องถึงขนาดนั้น
มันแพงไปเว้ยพี่เอ้ยเสีย
ไปเจ็บโฟกัสหันให้
ได้เลยครับ
เอาแค่ชุดอย่างเดียว
โดนหมัดล็อกจ้า
มันดีดราคาเสียดิ
ช่วยอยู่
12สวยครับ
หันมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
โอเค โอเคโอ้โหหมดเลย โอ้ไม่ทันว่ะ
ถ้าเอาได้เอาได้
เอ้า
เอ้า มันเกิดไปยังวะ
เฮ้ยผมดูเพื่อนผมดวลก่อนเอ้าชิบหายแม่งลุมอย่างนี้ได้ไงวะ
เอเจนแตกไปดิ
คนเขาดวลกันมันลุมได้ไงวะเฮ้ยหันเว้ยหันเว้ยหันเว้ยมึงมาดิผมรักเหี้ยอะไรอะรักเหี้ยอะไร
ไอออนตัวหมอไอเนี่ย
ผม
ไป ให้ผมเข้าซ้อนเลยปะล่ะ
ได้เลยตีแตกเลยอะสวยเลย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ยคืนโอ้ยทอน
ตีมีหมอตัวเดียวเสียใจเย็น
ทอนมึงก่อนแล้วกูทอนมึงอีก
เสียทำบวก12ไปทั้งหมดกี่บาท
12 12ได้ไง12ได้ยังไงโอ้ยหยอดดูดิดูดิ เฮ้ยเอ้ยทำไร
ส่งสมการบอย
ฟินิชใครฟินิชใครฟินิชใครเฮียมาดิมึงเอาอีกเปล่ามึงเอาอีกเปล่า
แม่งวาร์ปอีกละไอประธานทวน
ว่ามันแหลกนะ อะไรวาร์ปมาอยู่
อะไรอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไอสัตว์นินไม่มีพิษสักคนในเฮียเจอหมัดไอเฮียนั่น
เจ็บตัว
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาดิ
สะท้อน
ผมไม่ช่วยนะผมไม่ส่งนะ
ช่วยเอ้ย
ได้ตายแล้ว ไปรับเอเจนต์นะดิ
อยู่ไปแล้วไปเทศ
โอ้โหเยอะไปดิพี่ไปดิผมรอ
ให้เอกรับให้เอกรับให้เอกรับ
ล็อกไว้
สวย
ติดกลับว่ะ ติดกลับว่ะ อยากเจออ่ะเนี่ยพี่
มึงทำเหี้ยน้องกูมานี่มานี่มานี่
มันแพง
มึงทำเหี้ยน้องกู
พี่โดนมันไหม
ไม่โดน
โอเคไปด้วยรอด้วยไม่มีแรง
โดนล็อกเวทเย็นไปวันแล้ว
ไปด้วย
พี่มา
ผมไปแล้ว
ผมจะไปวันเลย ลอยผมไปเลย
เหี้ยไม่มีใครทะลึ่งเลยเว้ย เหี้ย
แดงหมด
อะไรอย่าทะลึ่ง
สวยพี่เอก
ก่อนเนี่ย
ได้เลย เฮ้ยปานมันครบเอง เออโอ้ยโอ้
หมอหน่อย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 
แดงหมดนะ
เอ้ามันถอยหลังไปไหนแล้ววะ
หมอหน่อยหมอหน่อย
ไม่โดนเหรอครับทำอะไร
พี่
ไอ้พวกอีกา
เอานินไปว่าเกษียณสองตัวเลยแล้วกันเนาะ
มาดิ
ยังอาวุธยังไม่ได้เลย
อ้าวกูหลบพ้นไอ้สัส
ไม่หรอก
ถ้ามึงหลบดอกแรกได้มันแตกเลย
เออได้อ้าว
เฮ้ยอยู่เลยป้ายอยู่เลยป้าย
เลยเหรอโอ้ยตายว่ะโอ้ยมันตายแทน
ลูกแก้วเดี๋ยวผมจ้างเอาผมขี้เกียจผมเหนื่อย30 บาทไม่เป็นไรหรอกเสีย
มาผิดวันแล้ว
จ้างด้วยดีกัน
ไป GPK หมัด
บาทผมเหนื่อยวันนี้
ได้สหายจังกลาง
ตื่นตั้งแต่ตี 4สัตว์
เชื่ออะไรทำอะไรทำอะไร
เชื่อเอ้ย
ผมจะได้นั้นให้ผมจะได้วิ่งให้เพราะผมจะทำตัวหมอเหมือนกันยังไม่ได้ถ่าย
ตื่นตั้งแต่ตี 4เลยวะไอ้ที
ผมจะได้ไปเอาสุสานต้นไม้คืน
ตื่นมาเปิดประตูให้พ่อเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยหันหันหันโอ้จอโอ้จอโอ้จอโอ้ยเจนี่โอ้จอจอโอ้จอ
เอ๊ะทำไมสหายมันขึ้นซ้าจังวะ
ไม่มีหมอลงเกมอ่ะ
อยู่
ไปด้วย
โอ้ย
โอ้ยบุฟเฟ่ด้วยเว้ย
โอ้ยหมัดตีไม่ทันเราเลยว่ะเกมน่าสงสาร
สองบนสามแก้เลย
โอ้เรียบร้อยปาร์ตี้
อุ้ย
ตัดฟ้าไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เฮ้ยไปลบเกาะไปลบเกาะทวนหน่อยดิ
เฮ้ยหมัดหมัดหมัดอู้ หันหัน
โอ้45,000สกรูไม่ทัน
เป็นไรอ่ะ
ไหน
โดนหันไง
ไหนทวนอยู่ไหนเดี๋ยวจัดการเอง
ผมยังไม่เห็นหัน
ทวนหรอไปโรงแรมปะ คิดให้
แตกแล้ว เย็น
เฮ้ยกูหลบพ้นนะไอ้สัตว์กูหลบพ้น
มันต่อยผม
แตกไปดิ ขอสกอร์หน่อยดิครับ
เออดึงขามันดิโดนนำอยู่อ่ะ
อันนี้มังกรฟ้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮียจานเจดี
ตายนะไอ้สัตว์ตายนะบอกว่าตายนะบอกว่าตายนะ
ห้ามเจสีเขียวห้ามเจสีเขียวผมขอจองสีเขียวเตีย
สีเขียวคือเต่าดินใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมขอจองสีเขียวผมขอจองสีเขียว
โอ้หมัดตายอีกแล้วกูเองเดี๋ยวกูเดินไปใส่คนเดียวก็ได้ มามึงก่อนเลย จิตใจเต็มเต็มเลยสัตว์
กี่เหรียญแล้วล่ะ8 5 15 เหรียญ
ไปเล่นฮอนบ้าวันเนี้ย